สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกคนนะคะ ก็มาพบกันกับ แนวทางนะคะ ลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ ของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกห้า นะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะเด่นนะคะ เด่นมาที่ เก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์มาแล้วทุกคน ศูนย์มาแล้วค่ะ เลขเด่นของแอดนะคะ เข้าเป็นงวดที่ สามสิบเอ็ด แล้วค่ะ หลุด สามสิบหก โอ้ย จาก สามสิบหก งวดนะคะ ขออภัยค่ะ ขออภัย จาก สามสิบหก งวดนะคะ เข้ามาแล้ว สามสิบเอ็ด งวดนะคะ ก็เช้าแล้วนะคะ ไก่เกยก็ขันกันหมดแล้วค่ะ ก็มาดูกันค่ะ เด่นนะคะ แอนให้ไปที่ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ วิ่งลูดนะคะ วิ่งลูดหลุดมาแล้ว สอง งวด เพิ่งลงวิ่งลูดนะคะ หลังจากพักไประยะหนึ่งหาสูตรที่เหมาะก็ยังไม่ได้ค่ะ แต่ก็มาลงให้ดูค่ะ ลงให้ดูบอกเลยนะคะ ว่าไม่แม่นนะคะไม่แม่นนะ ทำทุกคนจะถามว่าไม่แม่นแล้วทำไมเอามาลงใช่ไหม เอามาเป็นแนวทางค่ะ เพราะว่ามันไม่ไกลกันค่ะ ไม่ไกลค่ะทุกคน งวดก่อนของแอด หกเจ็ด ใช่ไหม มันมา ห้าสาม ค่ะ คือต่ำลงไปจาก หก หมดเลยค่ะ ต่ำลงไปจากเลขวิ่งลูดที่แอดให้นะคะ งวดนี้ก็ไม่รู้จะต่ำหรือว่าขึ้นสูงนะคะ ถ้าขึ้นสูงกว่านี้ก็คงเป็นศูนย์ค่ะ จะไปนับไปทางข้างหน้าเลยหรือเปล่า แปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม อย่างเงี้ยค่ะ หรือจะถอยหลัง แปดเจ็ดหกห้า หรือจะตรงปก แปดเก้า นะคะ ก็มาดูกันค่ะ ลองดูย้อนหลังได้นะคะ เพราะว่าไกลกันอยู่แค่แต้มเดียวค่ะ แต้มเดียวจริงๆนะคะ กับสูตรวิ่งลูดของแอดนะคะ รางวัลข้างเคียงค่ะ แล้วก็มาดูนะคะ หกคู่นะคะ แอดก็เอานี่เลยนี่ค่ะ ชนกันค่ะ ชนนะคะ งวดก่อนชน ก็มาเรียงเนาะ มาเรียง งวดก่อนหน้านู้นก็ชนก็มาทั้งเรียงทั้งเบิ้ล งวดนี้อีกสูตรหนึ่งชนสองตัวเลยนะคะ เก้าศูนย์ งวดนี้น่ะ มันจะยังไงคะ โอ้ไม่มีแล้วล่ะค่ะ แอดไม่มีความรู้สึกอะไรเลยค่ะ แอดก็เฉยมากเลยนะคะ ชอบมากก็คือศูนย์นี่แหละค่ะ ก็คงมาแล้วล่ะค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูเนาะ ไม่มาก็เงิบค่ะ เพราะชอบมากนะคะ ชอบทีไรมักไม่มาทุกทีค่ะ เป็นบ่อยนะคะ อันนี้ก็ส่วนตัวของแอดนะคะ ส่วนตัวเลย ส่วนตัวเลย เอามาให้ดูสูตรชนกันนะคะ สูตร สูตรของแอดชนกันทีไรก็งานเข้าทุกทีค่ะ จะเข้าน้อยเข้ามากแค่นั้นแหละค่ะ แต่งวดนี้เฉยๆนะคะ ใครที่ จะพิจารณาเบิ้ลอะไรก็กันไว้ค่ะ กันไว้ดีกว่าแก้เนาะ แล้วก็เรียงไว้ด้วยนะคะ เรียงไว้ด้วย หนึ่ง สอง สาม สักนิดสักหน่อยค่ะ เรียงไว้ ถ้าใครชอบเล่นก็เรียงไว้ค่ะ ถ้าใครบอกว่าเยอะก็ อ้าว พิจารณาเอาแล้วค่ะ เอาเลขตัวเองก็ได้ค่ะ ในตารางนะคะ มี ห้าเก้าหก นะคะ ห้าเก้าหก เจ็ด ห้าเจ็ดเก้าหก นะคะ สี่สามสอง จับงวดนี้ให้ไปที่เก้าตัวค่ะ แอดเห็นตัวนี้มันออกนอยบ่อยเนาะ แอดถูกชะตาด้วยค่ะ ก็เลยเอามานะคะ มี เก้าหกห้าสี่ นะคะ เก้าหกห้าสอง นะคะ ก็คือเอา เก้าห้าสี่ หกห้าสี่ ใครไม่อยากเอาหกมาก็แล้วแต่เลยค่ะ เพราะว่าสูตรตัวหลักคือเก้านะคะ สูตรตัวหลักของของแอดคือเก้า แต่อย่าลืมนะคะ สูตรแอด ตัวไหนเข้าหลักตายสนิทเลยค่ะ เหมือนเก้าเมื่อวานหาหน่อยแล้วตายค่ะ โอ้ย ถ้ามาหกก็วู้น่าได้ช่วยกันอยู่ แล้วก็เก้าห้าสอง หกห้าสอง เก้าสามสี่ หกสามสี่ นะคะ เก้าสามสอง หกสามสอง เก้าห้าสี่ เจ็ดห้าสี่ เจ็ดห้าสอง เจ็ดสามสี่ เจ็ดสามสอง ห้าเจ็ดสาม นะคะ อุ้ยวันนี้พูดผิดเยอะจังขออภัยนะคะ ก็ดูเอาค่ะ สูตรชนกัน ตั้งแต่ที่ชนกันมาก็ทั้งเบิ้ลทั้งอะไรต่อมีอะไรเลยค่ะ สูตรที่เอามาประกบตัวเด่นนะคะ ชน แต่แอดเคยมากเลยทุกคน งวดนี้ งวดนี้ชอบมากค่ะ ศูนย์หกเก้า ก็จะซื้อเลขตัวเองนี่แหละค่ะ เลขสูตรในตารางอะไรก็ซื้อค่ะ เพราะแอดชอบเล่นสามตัวนะคะ นั่น พูดออกอากาศอีกแล้ว ขอโทษขออภัยค่ะ เอาไปจิ้มรัฐบาลไทย นี่นะคะ สูตรให้ดู อุ๊ย ขออภัยอีกรอบนะคะ มันลื่น ดูเอาเนาะผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยค่ะ ขออภัยจริงๆนะคะ วันนี้ ก็ดูกันเลยค่ะนี่นะคะ งวดก่อนแอดให้ไปที่ห้าหกเจ็ดใช่ไหมก็มาสี่สามห้าสี่งวดนี้ก็มาที่สามนะคะ ส่วนมากจะเข้าเก้าศูนย์ค่ะ ส่วนมากจะเข้าอยู่ที่หลักเก้าหลักศูนย์นะคะ ก็บางทีก็จับคู่กันเองก็มีค่ะ นางไม่จับคู่กันมานานแล้วนะคะ นางไม่จับคู่กันมานานแล้ว นางไปกันเองเลยค่ะ นี่เหมือนงวดหนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ย มีงวดนี้ยิ่ง มีงวดไหนนางไปสามตัวเลยค่ะ นี่มีงวดแรกๆเนี่ยค่ะ เก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าสามอะไรเนี่ยค่ะ ก็คงมาแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะ ไม่มี ก็งวดนี้มีศูนย์ก็หลุดไปนะ ศูนย์หนึ่งสองคือหลุดทั้งพวงเลยค่ะ ไม่มีศูนย์มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็พอๆกันกับหวยลาวแล้วค่ะ หวยลาวประมาณ สิบสาม สิบสาม งวดหรือเปล่านะคะ ถ้าแอดจำไม่ผิดค่ะ ของสูตรของแอดก็ สิบ งวดไม่มีศูนย์มานะคะ ศูนย์เพิ่งมาค่ะ งวดนี้ศูนย์เพิ่งมานะคะ ก็คงมาแต่ธุระแล้วล่ะค่ะ ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ มาแล้วค่ะ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง มาแล้วค่ะ ก็ ก็ใช้เป็น ตัวนำทางได้ดีเลยค่ะ เลขเด่นนะคะ แคปไว้ดูค่ะ แคปไว้ดูจดไม่ไหวหรอกค่ะ เยอะ เยอะไหม ก็น้อยสุดแล้วค่ะ อันนี้ก็คือให้ดูเป็นแนวทางนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนสูตรของแอดชอบไปออกฮานอยค่ะ หวยอื่นก็ออกค่ะ และออกตัวเจาะด้วยนะคะ ออกตัวเจาะจริงๆค่ะ ก็อยากให้มาตรงสูตรสักงวดสักทีนะคะ อยากให้มาสักงวดจริงๆเลยค่ะ จะได้ชื่นใจสักหน่อย สูตรไม่ตรงปกก็แสดงว่าไม่เข้านะคะ ไม่เข้านะคะ สูตรไม่ตรงปกก็ไม่เข้านะคะ ไปเข้าหวยอื่นไม่ ไม่แสดงว่าหลุดค่ะ แต่แอดก็ยังลงให้ดูค่ะ ดูเป็นแนวทางมันจะไปทางไหนนะคะ ลาวชอบออกนอยนอยชอบออกลาวนะคะ ซ้อนกัน เดี๋ยวนะ เอาวางไว้ที่โต๊ะมันดูลื่นค่ะ เป็นโต๊ะไม้นะคะ อันนี้ก็ สองตัวค่ะที่ไปก็ยังไม่ได้ฝันอะไรเพิ่มเติมนะคะ งวดนี้ตั้งแต่ฝันว่าโดนยิงก็ได้กระหน่ำมางวดสี่สามเนาะ วันนี้วันพระหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ต้องถ้าวันพระก็คงจะจุดธูปแต่ก็จะจุดไวหน่อยค่ะ แต่แอดก็ไม่อยากจุดแล้วค่ะ เพราะที่บ้านจะจุดแค่วันพระนะคะ เลขธูปจะจุดแค่วันพระก็ได้ศูนย์สองสามมาแล้ว ไม่รู้ว่างวดนี้จะจุดไหมนะคะ เพราะว่ายังออกไม่ครบเลยค่ะ ก็อยากให้แตกสามตัวสักทีนะคะนี่ ศูนย์สองสาม แอดได้มาสองงวดติดแล้วหนักๆที่ว่าสองสามมันตรงกับเลขธูปและก็เลขตัวเองไงคะ เลขตัวเองที่ซื้อประจำนั่นแหละค่ะ เลขบ้านเลขรถเลขฝัน แต่จะจัด ทางนี้หนักค่ะ เพราะที่ว่าฝันว่าโดนยิงแต่ก็ออกหนักไปแล้วนะ สี่สามเนาะ สามสี่อายุแอดค่ะ ก็งวดก่อนก็ออกไปเต็มๆแล้วก็ได้ที่อื่นด้วยค่ะ แต่ถ้า หวยได้มาสองสามแล้วนางจะมาทั้งพวงค่ะ นางจะมาทั้งพวงจริงๆ สองสามแล้วจะมา ปกติต้องเป็นสองสามแล้วปกติต้องเป็นสองสองไม่ก็สามสามนะคะ แต่งวดนี้มาสามสี่ค่ะ ถ้างวดนี้หลุดแสดงว่างวดหน้าต้องมาอีกค่ะ เป็นอย่างนี้ตลอดค่ะ แอดจะตาม หวยลาว สองสองสามสาม หวยลาวออกบ่อยค่ะ เพราะว่าได้บ่อยนะคะ ถ้านางมาสองสามมาปุ๊บแอดจะดักเลยสองสองกับสามสามค่ะ นางจะมาอย่างนี้ มาประมาณสองสามงวดติดแล้วก็จะหายไปค่ะ งวดนี้ก็เลยว่าจะเอาของตัวเองนี่แหละค่ะ แล้วก็ในตารางนั่นแหละค่ะ พิจารณากันดูนะคะ เล่นสามตัวแล้วค่ะ นี่ก็คงนี่ละค่ะ วันเกิดเดือนเกิด อายุ ก็ไม่รู้ถ้าไปนอนอีกจะฝันอะไรไหมนะคะ ถ้าฝันก็จะรีบลงคลิปให้นะคะ งวดก่อนก็ฝันว่าโดนยิงเนาะ ว้าเต็มเต็มค่ะ นี่นะคะเลข ไปพิจารณากันดูค่ะ ก็คลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะ อันนี้ค่ะ ดูอีกสักรอบ ทรมานจุง นี่นะคะ นี่แหละค่ะ เพราะว่ามาตรงกับ ศูนย์หกศูนย์เก้า พอดีไงคะ ตรงพอดีค่ะ ศูนย์หกศูนย์เก้า นะคะ ชอบค่ะ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องถามค่ะ ไอ้พวกนี้นี่ บ้านเลขที่นี่ บ้านเลขที่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องถามแอปไปเบิ้ลไหมสายเบิ้ลค่ะ สายเบิ้ลค่ะ ฝนตกแดดออกก็เบิ้ลค่ะ แต่งวดนี้เฉยๆค่ะ ไม่มีอะไรเลยชอบแค่ศูนย์ค่ะ ชอบศูนย์อย่างเดียว ตอนแรก ตอนแรกชอบไอ้นี่ ตอนแรกชอบตัวเดิมค่ะ ชอบสี่สามตัวเดิม แต่มันก็ต้องซื้ออยู่แล้วไงคะ ก็เลยเออ ชอบศูนย์ดีกว่า ตัวใหม่ค่ะ ก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ความชอบส่วนตัวนะคะ แอดก็เอามาแบ่งปันนะคะ อันนี้ก็ตามสูตรเลยค่ะ ขอให้ตรงๆ ขอให้แตกสามตัว ขอให้ได้เฮกันอีกนะคะ ใครได้ก็ยินดีด้วยค่ะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุด ก็มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ เบาได้เบาค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ติดติดขัดขัดบ้างนะคะ ก็ขออภัยค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ